สวัสดีค่ะ ภูมิเจริญวังสามหมอนะคะ วันนี้เรามีรถมาให้ลูกค้าชมนะคะ เป็นตัว อีซูสุ ดีแม็ค เอ่อ หนึ่งจุดเก้า X Series นะคะ เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้ ในส่วนของรอบๆคันของเอ่อ จะมีในส่วนสเกิร์ต สเกิร์ตมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวพิเศษจุดเด่นก็คือโลโก้จะเป็นสีแดงนะคะ ตัว อีซูซุงานมีไฟตัดหมอกค่ะ
โรงงาน
ไฟตัดหมอกครบเรียบร้อย ไฟโปรเจคเตอร์ก็คือจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของกระจกมองข้างมีไฟอยู่แล้วนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกเลยนะคะ ตัว Space Cab ค่ะ มาดูในส่วนด้านหลังเลยนะคะ กระบะนะคะ มีโลโก้เรียบร้อยนะคะ X Series ดี ดี ไอ นะคะ ตัว ดี-Max ไฟก็คือมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะพาเข้าไปชมในส่วนภายในของห้องโดยสารกันนะคะ ห้องโดยสารนะคะ จะเป็นสีดำแดงเป็นตัวตัวพิเศษที่อย่างที่แจ้งไว้ก็คือ
ค่ะ
จะมีโลโก้เป็นสีแดงดำกับแดงตัดกันนะคะ สวยมันจะขึ้นนะคะ ในส่วนของประตูนะคะ ก็จะมีคาด X ตัว X แล้วก็แถบสีแดงนะคะ สวยมาก อ่า ค่ะ คอนโซลมันจะเป็นสีดำมีขอบแดงตัดมันจะขึ้นขับขึ้นสีขึ้นมากเลย เบาะดำแดงนะคะ เบาะหนัง เพดานเป็นสีดำนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวนี้ก็คือ จะเป็นเป็นตัวพิเศษของมันมันก็จะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องต่อเลยนะคะ อ่า ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แล้วก็จะเป็นพวก ในส่วนของฝากระโปรงกันความร้อนจากโรงงานยังคงอยู่นะคะ แผ่นเพจนะคะ เดิมจากโรงงานไม่มีชนนะคะ คานหน้านะคะยังเดิมๆเลยอ่ะ มั่นใจได้ลูกค้าเอาไปใช้ก็คือมั่นใจได้รถไม่มีชนค่ะ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ รถคันนี้ก็คือสวยค่ะ อ่าเป็นไงบ้างคะสำหรับ Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า คันนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ ค่าตัวของอน้องเขาอยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะสำหรับโปรของเรายังเหมือนเดิมนะคะ รับรถที่ศูนย์บาทมีบริการถึงหน้าบ้านนะคะ จะมีสไลด์ออนส่งถึงหน้าบ้านมีบริการเซ็นสัญญา ที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาที่เต็นท์ของเราก็ได้นะคะ สำหรับช่องทางการติดต่ออจะมีเพจ Facebook นะคะ YouTube นะคะ ของบจก.ภูมิเจริญวังสามหมอสำนักงานใหญ่ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก สอง เก้า เก้า ศูนย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อลูกคุณลูกค้าจะไม่พลาดรถเข้าใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ